วันนี้ผมแอบตีเนี่ยไล่ข้างมานิดนึงที่จริงแอบไล่มา2-3วันแล้วแหละแล้วเราไป test กันมานะฮะเพราะ torque เราจะมาหาศาลแล้วตอนเนี้ย ดูรถนะโอ้โหมาเร็วเอานะเอายังไอ้ let's go อย่าขวางดิ
ปล่อยใจให้โลดแล่น
โอ้
ขอบกัน GCT Rider ออกกลางโลกพี่ต้อง support ไม่เคยวิ่ง slow 78,000ฝันยังไกล ล้านสักเดียวจะถึงแม้ไกลแค่ไหน
ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมากับผม GCT Rider ครับขอกลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับกลับมากับผม GCT Rider นะฮะวันนี้น้องๆออกมาเรียนกันเยอะมากเมื่อเช้าตี 4มันไม่เห็นมีรถเยอะอย่างนี้เลยวะวันนี้โคตรเยอะ กลับมาเจ้า zontes 368G อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมแอบตีเนี่ยไล่ข้างมานิดนึงที่จริงแอบไล่มา2-3วันแล้วแหละแล้วเราไป test กันมานะฮะก็เดี๋ยวมาพูดกันเรื่องการไล่เม็ดไล่ชามนะครับที่จริงไล่แค่เม็ดแหละชามมันก็ยังเป็นชามเดิมติดรถนะสาวๆเดินข้ามสะพานลอยเดี๋ยวบอกว่าคือรถเดิมของ zontes เนี่ยรอบมันค่อนข้างจี๊ดนะเอ้ยรอบมันไวเกินอ่ะอย่างที่เราเห็นเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องไอ้นี่ให้ดูว่าไม่มี Facecam แล้วนะเพราะว่า GoPro มันเสียไปแล้วนะมันหมดอายุไขมาแล้วน้ำมันเข้าเพราะว่ามันไม่กันน้ำเหมือนตอนแรกอะเซ็งไอ้ทีนี้เราก็ไม่มี Facecam ไว้ดูเราจะกลับมาสู่โหมดเดิมก็คือโหมดที่เราจะต้องมองผ่านกล้องหลักอย่างเดียวนะฮะเป็น first person หนึ่งเดียวนะฮะเราจะไม่มี third person นะฮะเดี๋ยวมีแผนแน่นอนมีแผนจะซื้อกล้องใหม่แน่นอนแต่แค่จะไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าช่วงนี้งบหมดกับการแต่ง zontes ไปนะครับผม ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก achi นะครับผมต้องขอขอบคุณทาง achi ด้วยนะที่ สรรหาของแต่งมาให้นะครับผมนั่นก็คือมีบางไม้ชิวหน้าแล้วก็ ปีกไอปากนกนะครับผมแล้วก็จะรีวิวให้ชมว่ามันแข็งแรงแน่เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าของแต่งที่ใส่ไปเนี่ย อัด top speed ไปแล้ว140 150ยังแน่นอยู่เลยแล้วผมไม่ได้อัดแค่ระยะทางใกล้ๆนะบอกเลยรถ run-in ที่ผมอัด140 top speed ของรถที่น้องก็ทำได้นะแช่ยาวๆกันอย่างนั้นเลย คือโคตรสุดบอกเลยจริงไปได้บอไม่ได้ ถามว่าแล้วผมไล่เป็นเม็ดของอะไรสำหรับเจ้า 368G คันนี้ชามเดิมใส่แล้วมันจะวิ่งดีขึ้นเหรอไล่เม็ดเบาอย่างเงี้ยท้ายมันจะเดินเหรอต้นมันจะดีขึ้นไหมก็อยู่ที่โจทย์การไล่นะครับผมเพราะว่าอุ้ยโหทำไมคันนี้ควันขโมงแล้ววะ EV ไฟไหม้เหรอเหม็นวะ ก็จะบอกเลยว่ามันเนี่ยฮะรอบมันจะชูดขึ้นมาสูงขึ้นถ้าเกิดเทียบกับตอนที่เป็นเม็ดหนักเม็ดเดิมนะเม็ดเดิมมันจะประมาณ17กรัมมั้งมันก็ดูเหมือนไม่หนักมากนะครับแต่คืออย่าลืมว่ารถมันมีทั้งหมด8เม็ดเมื่อเทียบกับรถทั่วไปที่มีแค่6นะครับผม step มันจะคล้ายๆกับพวก T-Max หรือว่า Burgman 400 นั่นเองนะฮะในการไล่เม็ดฉะนั้นเนี่ยมิสเตอร์เกมของเรานะฮะผู้ขับ zontes 350e ได้ทำการเบิกเม็ดมานะฮะอย่างละ 4 เม็ดในทุกๆเบอร์แล้วเขาก็ได้เจอเม็ดที่ลงตัวสำหรับตัวเขาอันนี้สูตรไหนเราก็ไม่ว่ากันนะให้เขาจัดการของเขาเองซึ่งตอนแรกเขาไล่มาบอกต้นมันจู๊ดจัดเลยแต่มันก็หมดเพราะว่ารถเขาต้องการให้มันประหยัดน้ำมันหน่อยเขาสู้ราคาน้ำมันไม่ไหวแต่เราเนี่ยเราถ้าเกิดเราจะเอาแรงแล้วเอาแรงเลยเราจะไม่เอาครึ่งๆกลางๆนะ เพราะว่ามันจะคาใจฉะนั้นผมก็เลยไล่สูตรเบาหนักผสมกันนะฮะแต่คือแบ่งเป็นครึ่งๆนะก็จะเรียงแบบมาตรฐานเลยคือ 1 2 1 2 1 2 1 2 ไป 1 ก็เป็นเบอร์ 1 2 ก็เป็นเบอร์ 1นะฮะวางเรียงกันไปเพื่อให้อะไรเพื่อให้เม็ดเบาทำหน้าที่ในการรีดรอบต้นส่วนเม็ดหนักช่วยทำการขยายชามในรอบปลายไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่คิดว่าน่าจะช่วยได้อยู่ก็เดี๋ยวต้องลองดูนะฮะโอ้โหพูดมากยังไม่ทันถึงไหนเลยหูหมดเรื่องกับพูดแล้ว ติดตลอดติดถาวรตรงนี้ติดแค่ตรงนี้นะ ไปจ้า let's go รถต้นจะชุยขึ้นดีขึ้นเยอะเลยคือรอบเขาจะกวัดขึ้นสูงกว่าตอนที่มันเป็นรถเดิมนะฮะรอบเดิมคือมันจะอืดไปอันนี้คือแบบวืดมาเลยนะฮะผมถ้าคุณขี่เบาๆเงี้ยว่า 3,000 รถน้องก็ไปอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเปิดเนี่ย เห็นไหม รอบน้องจะขึ้นไป 6,000 6,000 กว่าเลย นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการคือบิดแล้วมันมาตามมือนะฮะซึ่งบอกเลยว่าแช่มแมว มันช่วยในการที่เราจะเร่งออกไปได้แบบคือเราไม่ต้องกลัวอัตราเร่งเราพอแน่นอนทีนี้เพราะแล้วผมก็หวั่นๆอยู่เรื่องอัตราเร่งเหมือนน้องแกยังแรงแต่ยังแรงไม่พอนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย ชูดไปเลยไม่ต้องกลัว ว่ารถจะตามมาจิ้มตูดนะ เพราะ torque เราจะมหาศาลแล้วตอนเนี้ย เนี่ยยืนพื้นอยู่89กว่า อันนี้ผมตั้งระดับชิวสูงสุดนะสำหรับตัวชิว zontes นะฮะอันนี้เป็นชิวแต่งสังเกตไหมว่าชิวเนี่ยจะค่อนข้างบางกว่าชิวเดิมเราดูออกเลยเนี่ยว่าชิวเนี่ยมันจะบางลงเพราะชิวเดิมเขาจะกว้างอันนี้ใช่ไหมแต่มันจะสั้นแค่ประมาณนี้อันนี้คือมันจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะเราก็เลยใช้แบบนี้นะเพราะว่ามันดูเท่ดีอะผมว่ามันทรงมันเท่ทรงมันคล้ายกับอะไรรู้ไหมทรงมันคล้ายกับ XADV เว้ยแม่งเท่โคตรเอาจริงๆแล้วเราชูดไปเนี่ย รถก็ทำหน้าที่การขับเคลื่อนได้ดีมาก ที่จริงก็อยากจะไล่ให้เม็ดเบาลงกว่านี้อีกนิดนึงอยากให้รอบมันจี๊ดกว่านี้หน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าอันนี้ยังไม่ถึงจุดพีคของรถนะฮะแต่แค่ มันก็น่าจะยังประหยัดน้ำมันอยู่นะไม่หนักมาก น้องเอ๊ะน้องคนนี้ที่นั่งที่ขับรถมาเองไม่ใช่เหรอ ทำไมน้องมานั่งวินต่อวะงง <laughs> เมื่อกี้ออกมาจากหน้าปากซอยน้องยังขับมอเตอร์ไซค์มาเลยแปลกเลยทำไมน้องต้องเสียตังค์สองต่อเสียตังค่าน้ำมันก็เสียตังค่าวินต่อสงสัยอาจจะมีที่จอดอยู่แค่แถวนี้แล้วน้องอาจจะเข้าเรียนไม่ทันก็ได้นะฮะ ญาตนะครับ อาจารย์ อาจารย์100แล้วโคตรเร็วคิดดูดิ <laughs> อันนี้ก็ต้องเบาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่ง 20 ถึง 100ของเราตรงนี้ อะไรที่ไหลได้คือเป็นโบนัสนะแต่ถ้าเกิดมันไหลไม่ได้เราไม่ว่ากันนะเราเอาแค่ 20 ถึง 100พอ ลองไปเทียบกับคลิปก่อนๆดูว่า 20 ถึง 100เดิมกับ 20 ถึง 100ไล่เม็ดอย่างเดียวยังไม่ทำชามนะกองอะไรเดิมหมดทุกอย่างเดิมหมดย้ำเลยนะว่าเดิมไม่ได้ทำกองเลสไม่ได้ทำกองแต่งไม่ได้ทำไส้ไม่ทำแคมไม่ทำเฮียอะไรทั้งนั้นเลยท่อก็เดิมแมปก็ไม่ได้ทำนะแมปเดิมสนิทก็ดูรถแค่ 1,330 โลที่จริงเขาก็ทำกันตั้งแต่แบบว่ารถยังไม่ถึง 1,000 โลกันแล้วแหละ <laughs> ถ้าเกิดคนมันจะทำจริงนะแต่คือผมก็อยากทำแต่ผมยังไม่ทำนะขอใช้รถไปสักพักหนึ่งก่อนนะฮะแต่เม็ดเนี่ยโอเคผมลองก็รู้แล้วถามว่าทำไมผมลองรู้ทั้งที่แบบว่าเอ้ยพี่เพิ่งจะ1,000 โลรู้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ผมเล่นออกทริปตั้งแต่รถยังไม่พ้น run-in เลยนะฮะมันได้ใช้ความเร็วทุกระดับและใช้ เข้าในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมัน รู้สึกว่าโอเคมันครบอ่ะมันเราลองครบแล้วทีนี้เราไม่พอใจแล้วเราจะเอาเพิ่มแล้วเรามักมากแล้วไปจ้าไปจ้า let's go โอเคเอาไว้เจอจุด 20 ถึง 100ของเราแล้ว ดูรถนะโอ้โหมาเร็วเอานะเอายังไป let's go อย่าขวางดิ ออกขวา 80 แล้วไม่รู้เรื่องเลย 90 แล้วดู100แล้ว ขึ้น 110 แล้ว 120รถเร็ว เอาเรื่องเฮ้ยชิวปิดเองว่ะ รถมันแรงครับรถมันแรงขอโทษด้วย เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ขนาดเอาชิวตั้งนะเนี่ยนึกว่าเอาชิวลงมันก็น่าจะไหลแรงกว่านี้หน่อยคือไม่ได้บอกว่า zontes เป็นรถที่แรงที่สุดมันก็ทั้งที่มันมีซีซีที่มากที่สุดถ้าอย่างที่บอกถ้าเราไม่รวม Burgman 400ถูกไหมมันจะเป็นรถที่คลาสใหญ่ที่สุดใน segment รถสูบเดียว ที่มาแรงนะตอนนี้นะฮะแต่น้องก็ไม่ใช่รถที่เร็วที่สุดเช่นกันนะฮะไม่ใช่แปลว่า CC 368 แล้วแรงจะมากับคนอื่นแต่เขาบอก torque มันมาหนักกว่าคนอื่นถ้าน้องเป็นรถเดิมด้วยกันหมดนะครับผมฉะนั้นการให้เอาไป modify ยังไงก็น่าจะสู้เขาไม่ได้แล้วแต่อย่างที่บอกเขามีอะไรหลายๆอย่างให้มาที่ผมมองว่าคุ้มค่าเราก็เลือกใช้จอที่ไม่ได้กักที่ว่าจอ8นิ้วแล้วแสดงผลแค่5นิ้วอย่างนี้เต็มจอเยอะเกินไหมเกินแต่ดีไหมที่ให้มาดีนะฮะ ที่ชาร์จแบบ Type A และ Type C ให้มาทั้งหมด3จุดพร้อมกันหมด เนี่ยอย่างเงี้ยผมแรงสู้เขาไม่ได้หรอก เดี๋ยวค่อยดูผมจะไล่ตะบี้ตะบันค่อยดูเขาส่ายหัวแล้วดูสิ แรงจริงเปล่า เนี่ยเขาก็หนีผมไม่ออกเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาขยันเบรกแต่ผมไม่เบรกไง ผมแช่คันเร่งได้ ดูท่าแกรีบแหละแค่ไล่ตะบี้ตะบันแกแค่นั้นเอง <laughs> วัยรุ่นหัวร้อนนะวัยรุ่นหัวร้อนขับมาสายหัวยึกยักยึกยักอย่างเงี้ยฮะเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาออกกล้องอ่ะพี่หงุดหงิดอะไรครับพี่อย่าลืมมาคอมเมนต์ในช่องผมหน่อยนะผมอยากรู้พี่หงุดหงิดอะไรถ้าหงุดหงิดรถตอนเช้าแน่นอนมันหงุดหงิดกันทุกคนแหละฮะไม่ได้ดั่งใจนะจ๊ะแต่พี่ผ่าท่อจากไหนช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยเสียงเพราะดีกว่าแค่อยากไล่พี่เล่นเฉยๆไอ้เหี้ยแค่ทำอยู่คอตโต้แล้วเนี่ย โอ้พี่ไม่น่ารีบเลย มาแค่นี้รีบทำไม ผมไปต้องสาทร <laughs> ผมกูไล่แขวกเขายังไงไม่รู้ นี่ แฝดข้ามชาติ ของเรามาจากเซินเจิ้นของเขามาจากโตเกียวเกียวโตโอซาก้าอาโนเนะคิมูจิอิอิชุบุย <laughs> เกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะนะจริงๆก็ไม่อยากอวยครับตอนเตสแต่จริงๆกระแสดราม่าล่าสุดเพิ่งเกิดขึ้นไปเองคืออะไรนะผมจำไม่ได้อะ ไอ้ที่ว่าเรื่องอะไรนะขึ้นเขาป่ะรถเป็นเอนดูโรขึ้นเขา จริงอะมันก็ผมว่ามันก็อยู่ที่ทักษะคนอีกอะผมเห็นเขาขึ้นเขาก็จมกันไม่เห็นเขามีปัญหาเลยกันเลยฟอร์ตรงฟอร์ซ่าอะไรเขาก็ขึ้นกันได้ไม่เป็นไรเลยบางคนเขาอยากลุยก็เอาไปลุยนะครับบางคนไม่ได้อยากลุยก็ ไม่ต้องลุย <laughs> อันนี้ไปต่อไม่เป็นเลยกูเอาไงดี <laughs> เพลงก็ชิลเกินแล้วกลับมา Initial D ซะเลยเนี่ยเห็นหลายคนถามหาบอกว่า หมดแล้ว วัยรุ่นเจียโน่ที่เปิดเพลง Initial D ระหว่างขับรถ ไม่อะไรเรายังมี zontes 368G ที่เปิดดู Initial D ทั้งเรื่องนะ <laughs> ระหว่างขับรถด้วยประเด็น <laughs> ระหว่างก็ลองมาแต่แค่ยังไม่ได้นี่นะ รถจะแน่นไปไหนวะเนี่ย เร็วกว่านี้ได้ไหมครับกูเข้าใจแล้วทำไมฟอร์ซ่าคามาคีเขาหงุดหงิดจัง <laughs> อาจ้า โอ้เสียงหายร้องเพลงเยอะจัด อันนี้อะไรเนี่ยการ์ดฟอร์ส รถอะไรรถขนเงินป่ะโอ้โหสักกินเครื่อง ขนของหนักงี้เช็ควาล์วไหนก็ดีนะเหม็นมาก วันนี้เราลองเปลี่ยนหน้าปัดเป็นหน้าปัดสปอร์ตมาขับดูนะ เพราะปกติจะขับแต่ adventure นะหน้าปัดมันเท่สุดแล้ว <laughs> บางอันมึงให้ข้อมูลรายละเอียดไม่เหมือนกันนะก็เลยงง โอ้ ง่วงขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตข้ามนะเพราะขี้เกียจพูดไม่รู้พูดอะไร ไม่มีอะไรเลยรถติด เจอตรงนู้นเลยดีกว่า โอ้ยรถติดตลอดทางเลยนะฮะตอนนี้ เองยาวมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดเห็นข้ามจากนู้นมาตรงนี้ก็แปลว่า เราได้ทำการ warp นะครับผม warp มาแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยตรงนั้นรถติดอย่างเดียวเลย นี่เรากำลังมาถึงจุด test ของเราซึ่งน่าจะไม่ได้ test เหมือนกันเพราะรถเยอะมาก ดูดิ แน่นโหไปไหนได้บ้างวะเนี่ย ขอไหนได้ไหมพี่ชายหลบนะครับ หลบนะครับ อาจ้า อาจ้ารถเยอะจัดนะฮะ อาจ้าโอ้ยฟอร์ซ่าแรง ข้างในดีกว่าข้างนอกไม่ได้วะ ติด แกก็ซิ่งเกิน ซิ่งจนเราออกไม่ทันเลย อาจ้า เมื่อกี้เอ็กแม็กก็ดันท้ายคันที่เราจี้เขาแหละเขามาดันเราแต่ว่ารถมันเยอะนะมัน ยากต่อการที่เราจะ เล่นกับเขาก็เลยนิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะ ส่วนมีโอตาเดียวคันที่ผมปาดมาก็ขออภัยด้วยนะถ้าทำให้ตกใจแต่รอบหน้าช่วยกรุณาหลบด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแช่อยู่กันเห็นรถจี้ก็ยังแช่นะฮะ เราไม่ได้เร็วที่สุดฉะนั้นเราอยู่ซ้ายนะอย่าไปอยู่ขวานะครับผม เพราะว่าถ้าผมทนไม่ได้ผมก็ปาดอย่างนี้แหละฮะ เพราะว่า มันเป็นเลนเร็วครับไม่ใช่เลนช้า ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เราติดอีกแล้ว ตรงนี้เราก็จะติดเป็นพิเศษนะฮะ โอ้โหควันขโมงเลย เชี่ยเป็น W124 ป้ายแดงสัตว์มีด้วยเหรอวะเขาลืมเปลี่ยนป้ายตั้งแต่ซื้อวะนะน่าจะหลาย30-40 ปีมาแล้ว กูยังเป็นวุ้นอยู่เลยเฮีย โอเค ตอนแรกมันไม่เปิดประทุนด้วย คล้ายๆอันนี้ S14 เลย เฮ้ยไฟเขียวแล้ว เร็ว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 สิ เร็วสิ เดี๋ยวแท็กซี่จะขวาง ไปเลย ไม่รู้ต้องไปให้ได้เฮ้ยเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เร็ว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  โทษทีจ้ะ <laughs> กลัวไม่ทันเลย โอ้ นี่แหละครับชีวิตในกรุงเทพจะต้องทำใจ มันจะมีจังหวะที่คนมาพลาดใส่เราไม่เราก็พลาดใส่เขา แล้วก็ไปเลยแยกทาง สงสาร ADV วะเฮีย รถน่าจะเดิมแล้วยังใหม่อยู่ด้วยเวฟก็ไปแนบเลยนะฮะ อ้าว เจอ แอร์ไลน์ดูฮันทีทีนี่แหละใบที่ผมอยากได้มากแต่ผมเป็นดูฮันธรรมดาเสียใจ เอาละครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์คุณแขกกด Subscribe ติดใจกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมตอนนี้ต้องลาไปก่อน See you แล้วเจอกันคลิปต่อไป บาย เออ อีหยังวะ เกิดอะไรขึ้นอย่าบอกนี่คือคนรอเข้าลิฟต์เหรอนะ เชี่ย